onet 64 ข้อที่ 13 นะครับ ข้อนี้ตอบช้อยที่ 2 นะฮะ เป็นเรื่องของความน่าจะเป็น ซึ่งมันจะออกยากขึ้นกว่าปีที่แล้วนิดนึง เพราะว่ามีการปรับเปลี่ยนเนื้อหานะครับ ปกติแล้วใน onet เนี่ย เรื่องความน่าจะเป็นมันจะไม่มี factorial ใช่ไหม แต่จากนี้เป็นต้นไปนะครับ ก็จะมี factorial เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เดี๋ยวเรามาดูโจทย์กันก่อนนะครับ เขาบอกว่างี้ครับ โจทย์ข้อ 13 เขาบอกว่ากัมมลาเนี่ยนะ ต้องการระบายสีภาพดาวที่แบ่งออกเป็น 5 ส่วนดังรูปนะครับ รูปนี้นะฮะ เขาบอกว่าถ้ากัมมลาจะระบายสีภาพข้างต้นด้วยสีไม้กล่องหนึ่งที่มีสีต่างกันอยู่ 10 สี โดยเลือกสีไประบายส่วนละ 1 สีจนครบทุกส่วนนะครับ แล้วก็ไม่ใช้สีซ้ำกันด้วยนะ ตรงนี้สำคัญมากนะ ไม่ใช้สีซ้ำกัน จำนวนวิธีในการระบายสีที่แตกต่างกันทั้งหมดมีกี่วิธีนะครับ เราอย่าเพิ่งไปดูช้อยกันเลยเนาะ เราดูก่อนว่าตัวดาวอันเนี้ยแบ่งเป็น 5 ส่วนนะครับ สมมุติว่าครูก๊อบไล่เป็นส่วน A ส่วน B ส่วน C ส่วน D แล้วก็ส่วน E นะครับ เสร็จแล้วสีเนี่ยมีอยู่ 10 สี สมมุติครูก๊อบเขียนงี้นะ อันนี้คือสีที่ 1 สีที่ 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็ 10 นะครับ สมมุติเป็นสี 10 สีเนาะ ทีนี้เวลาเราจะทำการนับนะครับ กฎของการนับเนี่ยมันจะมีกระบวนการอย่างนี้ครับ เราจะต้องสร้างเป็นขั้นตอนนะ สร้างเป็นขั้นตอนก็เวลาเรานับขั้นตอนหมายความว่ายังไง หมายความว่าเมื่อทำหนึ่งขั้นตอนแล้วงานยังไม่เสร็จ ต้องทำให้ครบทุกขั้นตอนนะครับ งานจึงจะเสร็จ และพอทำครบทุกขั้นตอนแล้ว เราก็เอาจำนวนวิธีแต่ละขั้นตอนมาคูณกัน ซึ่งเราเรียกว่ากฎการคูณนะครับ เราเริ่มต้นอย่างนี้นะ ในขั้นตอนที่1นะครับ ในขั้นตอนที่1 เราก็จะเริ่มระบายสีจากช่องไหนก่อน ช่อง A นะครับ เราก็ไปเลือกสีมา เลือกสีกี่สีครับ เราเลือก1สีนะฮะ เราเลือก1สีจากทั้งหมดกี่สี มันมีทั้งหมด 10 สีใช่ไหมเลือก 1 จาก 10 นะฮะจาก 10 สี เพื่อระบายช่อง A นะครับ สมมุติครูก๊อบเขียนสั้นๆว่าให้ A ละกันนะฮะให้ A ถามว่าเลือกได้กี่วิธี เนื่องจากสีทั้ง 10 สีเนี่ยยังไม่ได้ถูกใช้เลย เพราะฉะนั้นเราจะเลือกสีใดสีหนึ่งก็ได้ใช่ไหมครับทำให้มีจำนวนวิธีอยู่ 10 วิธีในการเลือกสำหรับช่อง A ทันไหม แต่จริงๆเราเลือกแค่1สีนะครับ ก็เอามาระบายช่อง A อย่างนี้นะ ก็ระบายไป ระบายไปละเสร็จแล้วสมมุติเราใช้ไปละ1สี เช่นเราอาจจะใช้สีที่6เราใช้สีที่ 6 ต่อมาในขั้นตอนที่ 2 เราก็จะเลือกอีก 1 สีนะครับ เลือก 1 สีทีนี้เราห้ามใช้ซ้ำกับอันแรก ห้ามใช้ซ้ำกับ A แสดงว่าการเลือกสี 1 สีเนี่ยเราเลือกได้จากที่เหลืออยู่เพียง 9 สีถูกไหมเลือกได้ 9 สีเลือกให้ใครก็เลือกให้กับ B เพราะฉะนั้นจำนวนวิธีเราก็จะเลือกได้ 9 วิธีทันไหมครับเราก็ระบายตรงนี้ไปนะครับ ได้มาอีกสีหนึ่งก็ระบายช่อง B ไปทันนะ ต่อมาขั้นตอนที่ 3 นะครับ เราก็จะทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะ เราก็ไปเลือกอีก 1 สี สมมุติว่าเมื่อกี้เนี้ยเราใช้สีที่ 4 ไปละนะซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นไปได้ทุกสีเนาะเราก็เลือกไป เราก็เลือกอีก 1 สีจากที่เหลือทั้งหมดกี่สีครับ ถ้าเราใช้ไปแล้ว 2 สีก็จะเหลือให้เลือกอีกแค่ 8 สี ถูกไหมเลือกให้ใคร เลือกให้ช่อง C นะครับ มันก็เลยเลือกได้ 8 วิธี พอเข้าใจไหมสมมุติเราใช้เลข 7 ไปละ ใช้สีเบอร์ 7 ขั้นต่อมานะครับ ขั้นที่ 4 เมื่อกี้เราระบายให้ C ไปแล้วเนาะขั้นที่ 4 เราก็ทำเหมือนเดิม เราเลือก 1 สี จากสีที่เหลือคือ 7 สี เลือกให้กับใคร เลือกให้ช่อง D ใช่ไหมเลือกให้ช่อง D ตอนนี้เราก็จะเลือกได้แค่ 7 วิธี ถูกไหมฮะ ค่อยๆไล่ลงมา แล้วก็ในขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่ 5 เราก็เลือกอีก 1 สีนะครับตอนนี้สมมุติครูก๊อบใช้สีที่ 1 ไปแล้วเนาะใช้ 1 2 3 4 ใช้ไปแล้ว 4 สี มันก็จะเหลือให้เลือกอีกแค่ 6 สีนะครับเมื่อกี้ D ก็เลือกไปแล้วเนาะระบายไปแล้ว ก็เหลือช่องสุดท้ายคือช่อง E นะครับ เลือกให้ช่อง E ก็จะเลือกได้แค่ 6 วิธีทันไหมพอเราทำครบ5 ขั้นตอนปั๊บ งานของเราก็เสร็จแล้วนะเสร็จทุกช่องและ 5 ช่อง ดังนั้น จำนวนวิธีที่เราจะระบายสีเป็นไปได้ทั้งหมดกี่วิธีนะครับ เพราะฉะนั้น จำนวนวิธีลงสีนะครับทั้งหมด ให้ทำยังไงครับ ให้เอาจำนวนวิธีในแต่ละขั้นตอนมาคูณกันนะครับ นั่นก็คืออะไรครับ 10 คูณ 9 คูณ 8 คูณ 7 คูณ 6 วิธีนะครับ มีเท่านี้ แต่ว่า ไม่ต้องคูณจริงๆ เพราะว่าช้อยเขาไม่ได้คิดเลขเป็นผลสำเร็จนะครับ เขาให้เราติดเอาไว้อยู่ในลักษณะของ factorial คือถ้าเกิดช้อยเขาเป็นตัวเลขสำเร็จเราก็แค่คูณแล้วก็ตอบ แต่ทีนี้มันออกมาเป็น 10 9 8 7 6 แต่ว่าใน choice เนี่ยนะครับ เราดูซิมันมี choice ที่ 5 ที่เราตัดทิ้งได้เลย เพราะมันไม่ใช่ 5กำลัง 10 แน่ๆ choice ที่ 4 ก็ตัดทิ้ง เราจะเหลือ choice ที่ 3 ซึ่งเป็น 10 factorial 10 factorial มันแปลว่าอะไร นะฮะ10 factorial มันก็แปลว่า 10 คูณ 9 คูณ 8 แต่ว่าต้องคูณลงไปถึง 1 ถูกไหมถึงจะเป็น 10 factorial แต่ของเรามัน 10 9 8 7 6 มันก็ต้องไม่ใช่ choice ที่ 3 ก็จะไหมไม่เหมือนกันอ่ะตอนนี้ เหลือ 2 ข้อ 1 กับ 2 นะครับ เราสามารถดัดแปลงคำตอบโดยการคูณนะครับ คูณดูนะ คูณด้วย 5 fac ข้างบนกับข้างล่าง คูณด้วยเศษและส่วนนะครับ คูณด้วยเศษและส่วน ดังนั้นถ้าน้องๆสังเกตแถวบนก็คือ 10 9 8 7 6 แล้วก็ไปเจอกับ5 fac นะครับ 10 9 8 7 6 5 เนี่ย มันสามารถนับเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือเป็น 10 factorial และตัวหารข้างล่างก็คือ 5 factorial เห็นไหม แสดงว่าคำตอบที่เราได้เนี่ย เราสามารถที่จะจัดรูปให้มันเป็น 10 fac ส่วน 5 fac ได้นะก็คือตรงกับ choice ที่ 2 เห็นปะ ส่วน choice ที่ 1 มันคือ 10 factorial หารด้วย 5 fac 5 fac อันนั้นเอาไว้หลอกสำหรับการคิดอีกวิธีหนึ่งนะ อีกวิธีหนึ่งมันก็อาจจะมีการแบบสร้างขั้นตอนได้ มันจะซับซ้อนกว่านี้ครูก๊อบก็เลยเลือกใช้วิธีนี้ดีกว่า วิธีนี้จะง่ายกว่านะครับ เพราะฉะนั้นตอบ choice ที่ 2 นะ อ่ะข้อนี้ก็คือเรื่องของความน่าจะเป็น แต่ว่าไปไม่ถึงความน่าจะเป็น มันอยู่ตรงบทที่เขาเรียกว่าวิธีเรียงสับเปลี่ยนนะฮะ วิธีการเรียงสับเปลี่ยนตรงนี้ก็ ต้องออกสอบทุกครั้งอยู่แล้ว แต่ก่อนก็ออก ตอนนี้ก็ออก แต่ว่าจะออกยากขึ้น คือจะมี factorial เข้ามานะจะยุ่งยากมากขึ้น ก็ลองดู เด็กที่เป็นเด็กสายวิทย์เนี่ยจะเรียน factorial อยู่แล้ว แต่ว่าเด็กสายศิลป์เนี่ยจะเพิ่งเรียนเพิ่มนะเพิ่งเรียน factorial เพิ่มเติมนะ โอเคนะ อันนี้ก็จบไปนะครับสำหรับโจทย์ข้อที่ 13 นะครับ ก็อย่าลืมดูย้อนหลังตอนนี้ 13 ข้อแล้วนะ มันมีทั้งหมด 32 ข้อนะครับ ถ้าดูแล้วรู้สึกว่ามีความเข้าใจนะฮะก็ สามารถที่จะแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยกันได้นะครับ จะได้เข้าใจกันหลายๆคนช่วยกันคิดนะ สงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามกันเข้ามา ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับ คลิปนี้ก็ไปก่อนละ สวัสดีครับ